สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือ 2 อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาชมนะครับ Isuzu D-Max กันบ้างนะครับ เป็น 4 ประตูยกสูงด้วยนะครับ นี่บอกได้เลยว่าคันนี้เป็น 1.9 เกรดรุ่นตัว Z นะครับ และเป็นตัว Stealth ด้วยบอกเลยว่าหล่อมากๆสำหรับคันนี้นะ ราคาคันนี้เพียงแค่ 549,000 บาทนะ เป็นปี 2018 นะครับ นี่ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 10,000 บาทนะ ถือว่าถูกมากๆนะครับ ได้ตัว Stealth 1.9 เกรดรุ่นตัว Z ไปขับหล่อๆ เป็น 4 ประตูด้วยนะครับ ใครสนใจรายละเอียดคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้กันนะ คันนี้เลขไมล์แค่ 78,000 กิโลเมตรนะ ถือว่าน้อยมากๆนะ ผมแถมรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยนะครับ ถ้าบอกมาจาก YouTube นะ แถมรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยนะครับ 1 ปีนะครับ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นนะ ถูกมากๆนะ 4 ปี 2.39 นะครับ 7 ปีจะอยู่ประมาณแค่ 4.79 นะ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ดอกเบี้ยถูกมากๆนะ เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะ ด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้าคันนี้จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ นี่ แล้วก็จะมีไฟ Daylight Daytime Running Light ตรงนี้นะครับ มีมาให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ พร้อมตัดหมอกคู่หน้านะ คันนี้เป็นสีดำนะครับดำเงาดำทั้งคันนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมีมาให้แล้วหล่อๆแบบนี้นะครับ นี่ ด้านโคมไฟด้านหน้านะครับ ไม่มีเหลืองไม่มีแตกแน่นอนนะครับ สภาพสวยนะครับกระจังด้านหน้าสีดำเงาแบบนี้โลโก้ Isuzu นะครับ จะเป็นโครเมียมนะ คันนี้ปรับราคาลงให้แล้วนะครับ จาก 589,000 นะ ลดไปแล้ว 40,000 นะ รีบจองก่อนนะครับ ก่อนจะติดจองนะ เหลือแค่ 549,000 บาทนะครับ มาที่ด้านข้างตัวรถกันนะครับ ด้านข้างตัวรถล้อแม็กคันนี้จะได้เป็นแม็กขอบ 17 นะครับ แม็กนี่นะ เดี๋ยวเราทำการล้างปรับสภาพให้ไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้นะยางจะยางเป็นยางโตโยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ฟรี4เส้นนะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ดูโครงสร้างตัวรถด้านในนะครับโอ้โหใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับ น้องๆป้ายแดงแน่นอนนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อซุ้มโช้คสภาพดีโช้คไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะ ผมกล้ารับประกันนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ เหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนแบบนี้นะครับ รอยลักยิ้ม รอยชน รอยบุบไม่มีแน่นอนนะ รับประกันโครงสร้างตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับ บันไดด้านข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านข้อต่อตรงนี้นะครับ ไม่มีอ้านะครับ ข้อต่อแนบสนิทแบบนี้นะ ชิดๆแบบนี้นะ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับ นี่ กระจกเดิมๆทุกบานนะสำหรับ Isuzu นะครับ เดิมๆทุกบานเลยนะครับ หล่อๆแบบนี้เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันก่อนนะครับ roll bar ด้านหลังมีมาให้แล้วครบๆเลยเป็นสีดำด้วยนะล้อมงล้อแม็กสภาพสวยกิ๊บๆแบบนี้นะคัสซีช่วงล่างไม่มีการเว้านะครับนี่นะไม่มีการเว้าแน่นอนนะเดี๋ยวพามาต่อด้านภายในดีกว่าเดี๋ยวพามาชมด้านภายในนะ มือเปิดจะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ ด้านภายในนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำสภาพสวยเลยนะ เบาะสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยคราบใดๆเลยนะ เป็นเกียร์ manual นะครับคันนี้เกียร์ manual 6 speed นะครับนี่เป็นเครื่อง 1.9 นะเกียร์ manual 6 speed เลยนะเดี๋ยวพามานั่งด้านในดีกว่านะครับนะนี่ให้ดูได้เลยนะครับคันนี้ 549,000 บาทเท่านั้นไมล์78,000 กิโลเมตรนะครับรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวเจ้าของมือเดียวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาสตาร์ทให้ดูนะ นี่สตาร์ทแบบชึ่งเดียวติดนะครับพวงมาลัยจะได้เป็น multifunction แล้วนะ พวงมาลัยตรงนี้จะได้เป็น soft touch นุ่มๆแบบนี้นะครับ เลขไมล์79,000 โลนะครับนี่นะขยับมานิดนึงนะครับ 9,088 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ touch screen แล้วด้วยนะครับ หน้าจอเป็นแบบ touch screen พามาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ใส่เกียร์ถอยให้ดูนะครับ มีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อย เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับนี่ กล้องหลังเส้นกะระยะมีมาให้แล้วครบๆนะครับ แอร์จะได้เป็นแบบ manual นะครับ นี่ คุ้มๆเหมือนกันคันนี้ผ่อนหมื่นเดียวนะครับฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวนะครับ ที่วางแก้วน้ำด้านนี้ 2 ใบนะครับ สภาพเบาะนะครับ สวยๆนะ เดี๋ยวเราซักทำความสะอาดให้อีกทีนึงไม่ต้องห่วงนะครับ คอนโซลสวยๆแบบนี้ตรงนี้เป็น soft touch นุ่มๆแบบนี้นะ สามารถเปิดเก็บของได้แล้วก็จะมี รูเสียบ power outlet ด้านในตรงนี้นะ นี่เห็นพอเห็นไหมครับรูเสียบ power outlet ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีที่จับด้านนี้นะครับ ที่จับขึ้นรถตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่เก็บของ จะมีสำเนา book service ให้นะครับนี่ ซื้อสดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับใครอยากซื้อสดได้นะ มีเล่มสำเนาเอกสารชุดโอนให้พร้อมนะครับ โอนให้เลยนะครับ โอนให้เลยไม่ต้องพี่ไม่ต้องไปโอนเองก็ได้นะครับ ผมมีบริการโอนให้นะครับ นี่ ด้านบนก็ไฟส่องสว่างที่เก็บแว่นตา คุมโทนสีดำนะครับคันนี้ด้านนงภายในนะครับ สีดำหมดเลยนะครับ คุมโทนสีดำสภาพสวยนะครับกิ๊บๆแบบนี้นะครับแอร์แบ็กมีมาครบๆนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมี power outlet USB ตรงนี้นะ USB ตรงนี้ power outlet นะหล่อๆแบบนี้เกียร์ manual 6 speed นะครับเกียร์ manual 6 speed ตรงนี้ที่วางพักแขนเป็นหนังนะครับ เป็นหนังนุ่มๆแบบนี้ที่เก็บของด้านในมีมาครบนะครับ และตรงนี้นะก็สามารถปรับไฟสูงได้นะครับ ปรับระดับไฟสูงได้นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงก็จะอยู่ด้านนี้เปิดฝาถังน้ำมันนะ มาดูที่แผงประตูกันนะครับ แผงประตูคันนี้นะครับ เป็นหนังนะตรงนี้ด้านตรงนี้จะเป็นหนังตัว Stealth ด้วยนะครับ นี่หล่อๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้มือเปิดโครเมียมกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ มาดูที่ body ตัวรถกันนะครับ body ตัวรถเดิมๆนะครับ นี่ ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ body ตัวรถเดิมๆหมดนะครับ นี่รับประกันโครงสร้างตัวรถให้เลยนะครับ หัวน็อตใสๆกิ๊บๆแบบนี้นะ ด้านนี้นะครับแผ่นกระดูกงูด้านบน ผมแกะให้ดูได้แบบนี้เลยนะครับ มีมาครบนะครับ สีเดิมๆนะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับคันนี้ให้ดูได้เลยภายในใสกริบนะครับ สะอาดสวยงามมากๆเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ได้เป็นเบาะผ้าสภาพสวยเหมือนกันนะครับ นี่เบาะผ้าเดี๋ยวเราทำการล้างตรงนี้ให้นะ ไม่ต้องห่วงนะ เก็บงานรายละเอียดให้อีกแน่นอนนะครับคันนี้เก็บทุกคันนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำสามารถวางแก้วน้ำได้เอาเข้าไปก็ได้นะเอาเข้าไปด้านในก็ได้นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์ค หรือว่าจะเป็นรอยแต้ม QC เดิมจากโรงงานมีมาครบๆนะครับรอยกระดูกงูด้านนี้ให้ดูได้หมดนะครับ นี่ ให้ดูได้เลยนะครับ เดิมๆนะครับ มีเม็ดอาร์คครบนะครับเดี๋ยวพามาชมด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านลงด้านหลังนะครับ สภาพสวยแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังไฟด้านท้ายเป็นแบบ LED แล้วด้วยนะตัวนี้นะเป็น LED นะเป็นรูปตัว C กับด้านแบบนี้นะตัว C กับด้านนะกล้องมองหลังมีมาแล้วป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ2249นะครับเดี๋ยวพาเปิดดูแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับ แม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับ สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ หัวนงหัวน็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับ นี่ เดิมๆหมดทุกจุดเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจเกียร์ manual นะคันนี้จัดได้เลยนะ กันชนด้านท้ายมีมาแล้วนะครับบันไดด้านท้าย มาที่ฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลี่ยมคมตัวรถเงากิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยนะ เดี๋ยวเราทำการล้างขัดเคลือบสีให้อีกทีนึงนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะ เก็บงานปรับสภาพให้อีกทีนึงหล่อแน่นอนนะถ้าพี่ๆรับไปนะ คุ้มแน่นอน มาดูด้านฝั่งนี้กันนะครับ นี่ฝั่งคนนั่งฝั่งนี้ก็อยู่ในสภาพสวยนะครับ หล่อๆแบบนี้นะ สีดำตัดด้วยสีเบจแบบนี้สภาพดีนะนี่เป็นหนังนะครับ ด้านตรงนี้เม็ดอาร์คให้ดูได้เลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คมีมาครบๆนะครับ ใครอยากได้รถเดิมรถสวย เอาไปใช้งานยาวๆนะ ต้องที่บริษัทเพชรยนต์แล้วนะครับ นี่หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ สติ๊กเกอร์มีมาครบๆนะครับสติ๊กเกอร์ด้านนี้มีมาแล้วนะนี่เดิมๆหมดทุกอย่างนะครับ คอนโซลหรือว่าบันไดด้านข้างมาครบนะครับคันนี้เดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีแต่งใดๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ว่าหล่อแค่ไหนสำหรับเจ้าคันนี้ดูด้านไฟหน้านะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED แล้ว Light Guiding นะตรง ไฟ Daytime Running Light นะเป็นแบบ LED แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องกันนะครับ นี่มาครับมาดูสภาพเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะครับ 1,900 cc นะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ เดิมๆหมดทุกอย่างไม่มีการตัดแต่งหรือว่า modify อะไรเพิ่มเติมใดๆเลย เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งมากนะ ไม่มีดังไม่มีควันไหลแน่นอนนะครับ โบเดิมนะครับ เดิมๆหมดทุกอย่างหม้อน้ำด้านหน้าในตรงนี้ก็เดิมๆนะครับคานด้านหน้านะครับ มีมาครบเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ แผ่นเพจด้านหน้านะครับ แผ่นเพจด้านหน้าก็เดิมๆนะครับ ไม่มีตัดต่อหรือว่าเปลี่ยนตัวเลขตัวถังใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตไฟด้านหน้าไม่มีการถอดนะครับ นี่ดูได้เลยนะ เดิมๆหมดทุกจุดเลยนะครับใครอยากดูตรงไหนนะครับ ดูได้หมดนะเดิมๆนะเดี๋ยวเราทำการล้างขัดเคลือบสีให้อีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้นะ ระบบเบรก ABS มีมาครบนะครับ หัวน็อตด้านนี้ไม่มีขยับนะครับ แผงกันความร้อนด้านบนนะครับ อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ โลโก้คำเตือนมีมาแล้วครบๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คมีมาครบนะฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะหัวนงหัวน็อตด้านนี้ใสๆเลยนะครับ ไม่มีขยับซอกด้านนงด้านในไม่มี ตัดแต่งหรือเคาะทำสีแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งมากนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คค่าแบตให้นะ ปีเก่านะถ้าปีเก่าผมเปลี่ยนใหม่ให้ลูกหนึ่งเลยนะคุ้มๆถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ แถมรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยนะครับ1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ ซ่อมศูนย์นะครับ ไม่ได้ซ่อมอู่นะ สามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะ แล้วอยู่ต่างจังหวัดนะ ผมมีบริการ พี่ๆไฟแนนซ์นะครับ วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนเครดิตดีนะครับ มีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีอะไรอย่างนี้นะ ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะ ไม่มีอาชีพก็สามารถออกได้นะ ไม่ได้ประกอบอาชีพอยู่แต่มีบัตรเครดิตนะครับ1ปีเกิน1ปีผ่อนดีผ่อนตรงนะ สามารถออกได้นะสำหรับทุกคันเลยนะ แจ้งผมเข้ามาได้เลยอยากได้คันไหนจะผมจัดให้ได้ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียว อนุมัติภายใน 2 ชั่วโมงรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ มาตอนเช้ารอรับรถกลับบ้านไปแบบคุ้มๆแน่นอนนะครับ บอกเลยเลย หรือพี่ๆท่านไหนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกรับรถนะครับ ผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับ คุ้มค่าครบจบในที่เดียวนะ อาชีพหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หรือว่าเป็นพนักงานบริษัท หรือว่าอาชีพค้าขาย รับส่งรับสดอะไรก็ทักมาสอบถามมันก่อนได้นะ ผมสามารถดันให้ออกได้นะ ถ้าพี่ๆมีเครดิต หรือว่าไม่มีก็สามารถออกได้เหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมแถมเพิ่มเติมมาให้อีกนะ W Smart เป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ1ปีนะครับ24 ชั่วโมงนะครับ บริการพร้อมช่วยเหลือพี่ รถพี่เกิดอุบัติเหตุหรือว่า ยางตรงยางแตกแบตหมดนะครับ โทรได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับ 1 ปีฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ สุดคุ้มสุดๆนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 062-269-0550 นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย หรือ ID ไลน์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยเป็นตัวเล็กหมดเลยนะครับ TOB PDA ตัวเล็กหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ รอกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ